<laughs> ตัวเล็กนิดเดียวแต่ สวัสดีครับอยู่กับผม Phatพาไป สวัสดียามดึกๆฮะ เที่ยงคืน 43 นาที เลิกงานครับเลิกงานแล้ว วันนี้ก็เข้ากับบ่ายฮะ เข้างาน4 โมงเย็นนะออกเที่ยงคืนครึ่งฮะ บรรยากาศวันนี้ฝนตกครับชลบุรี รู้เวลาจริงๆเลย รู้เวลาเลิกงานเนี่ยตกปั๊บเลย ตกก็ตกไม่หนักครับปล่อยๆ เห็นที่คิ้วผมไหมเนี่ย วันนี้ก็ยกคิ้วขึ้นสูงเลยฮะ ช่วยได้เยอะนะฟอร์ซ่าเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ย มีคิ้วนี่ก็เหมือน มีร่มฮะ
Okay.
คอยบังฝนให้เรา ฮะแซงดีกว่า ตกแค่นี้ ไม่ใช่ปัญหาฮะ ปัญหาอยู่ที่ว่าผมเพิ่งล้างรถมานี่แหละโอ้ย ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยฮะ เปื้อนอีกแล้ว คือตกแบบนี้เนี่ยมันยังไงทุกคนมันเหมือนก่อกวนอะตกแบบกวนใจเราแบบ คือตกแบบนี้น้ำก็ไม่ได้ฮะเนี่ย ตกพอให้ รถเนี่ยเปื้อน พอให้เราเนี่ยอารมณ์เสีย <laughs> บรรยากาศยามดึกๆอะ ตรงนี้ผมอยู่ที่ถนนเลียบมอเตอร์เวย์เขตดอนหัวฬ่อชลบุรี กระจกก็ต้องกางออกครับกลางคืนอันตราย พอยกคิ้วขึ้นเนี่ยลมมันก็จะหมุนตรงนี้ทุกคน หมวกกันน็อกผมจะรู้สึกหนักขึ้นเลย ตอนนี้ก็รู้สึกหนักๆอะ ลมมันดูดนะ วันนี้ผมมีลางสังหรณ์แล้วนะตอนออกจากบ้านเนี่ยตอนเข้ากะเนี่ย ตอนแรกว่าจะเอารถยนต์มาแล้ว แต่เผอิญวันนี้ต้องมาซื้อน้ำมันเครื่องไปเติมน้อง PCX อะก็เลยเอา Forza มา ถ้าเอารถใหญ่มาเนี่ยมันหาที่จอดยากแล้ว ก็เลยเอาน้อง Forza มา น้ำมันเครื่องก็ได้มาแล้วครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการถ่าย เปลี่ยนถ่ายให้กับน้อง PCX อะ ยี่ห้อแอมซอยครับยี่ห้อเดิมครับของดี แพงขนาดไหนเราก็ซื้อของดีครับการันตีเลย 5,000 ถึง 6,000 โล ใช้ไปเลยครับยาวๆ PCX ผมก็ยกให้แม่บ้านนะฮะ ผู้หญิงขี่นี่เขาไม่ค่อยดูแลนะฮะ เราก็ต้องจัดของดีๆให้หน่อยฮะจะได้ ใช้แบบนานๆเลยฮะนานๆเปลี่ยนทีนะ ครบ 20,000 โลแล้วรถผม PCX 2019 20,000 โลเปลี่ยนรอบนี้ก็เปลี่ยนอีกทีก็ 25,000 โล จะได้จำง่ายๆฮะ ทางร้านเขาการันตีเลย 5,000 ถึง 6,000 โลแต่ผมเอาแค่ 5,000 โลพอ เอาเยอะไม่ดีฮะ 5,000 โลนี่ก็ลากยาวเลยนะ
Okay.
แต่ยังว่าผู้หญิงขี่เขาไม่ได้ขี่แบบ เหมือนผู้ชายเนาะผู้ชายเนี่ยขี่แบบ กระชากอะออกตัวทีนี้ต้องปิดแป๊ดปิดมาด แต่ผู้หญิงเขาเนาะออกตัวค่อยๆฮะ เขาขี่ถนอมอะมันไม่เหมือนผู้ชายหรอก ผู้ชายก็ต้องใช้น้ำมันเครื่องที่แบบว่า ทนอะไรดี ทนไม้ทนมือทนตีน อุ้ยคำหยาบหรือเปล่าเนี่ย ต้องใช้ของดีๆฮะ รอบนี่สูงมากฮะเวลาผู้ชายขี่นี่ออกตัวนี่โอ้โห ฉะนั้นก็ อย่างดีก็ต้องโมตุนนะโมตุนน้ำแดง 10W 50 10W 40แล้วแต่เลย50ผมว่ามันหนืดไปนะสำหรับรถเดิมๆแต่ถ้ารถทำเครื่องก็โอเคฮะ รถทำลูกมาอย่างเงี้ย บรรยากาศวันนี้ยังคึกคักอยู่ฮะวันอาทิตย์ โอเค ถ้าเป็นวันศุกร์จะคึกคักกว่านี้ฮะ วันอาทิตย์ก็แต่ละคนก็ต้องรีบ เข้านอนครับเพื่อที่จะทำงาน วันจันทร์นะ ไฟเขียวก็อย่ารอช้า สบายๆครับน้องซ่า บิดทีนี่ ปีดปาดเลย ของก็ดีจริง แต่ตอนนี้เสียงชุดข้างผมก็ เริ่มจะดังแล้วนะ <laughs> ธรรมดารถใช้งานอย่าไปซีเรียสนะ ดังแล้วก็ถอดทำความสะอาดนะถึงเวลาแล้วก็ต้องบำรุงรักษาเขา จะได้อยู่กับเรานานๆนะ โอ้ไฟแดงนี้น่าจะนานนะ ต้องฝั่งนู้นมา เที่ยงคืน 49 นาทีอุณหภูมิตอนนี้ 28 องศา กำลังดีฮะกำลังดีเอ้าค่าเฉลี่ยน้ำมันผม 30.2 แล้ว ทำได้ดีฮะทำได้ดี กะบ่ายก็อย่างนี้นะกะบ่ายก็ไม่ค่อยมีรถวิ่งยาวๆสบายๆ น้ำมันเต็มถังวิ่งไปแล้ว16 กิโลกับอีก 0.5 ดูที่ชิวฮะชิวละอองฝน วันนี้จะมีด่านหรือเปล่านะ เลยปั๊มปตท.ไปฮะต้องลุ้นนะวันอาทิตย์ด้วย ด่านตรวจจับแอลกอฮอล์ ถ้าฝั่งพนัสก็จะเป็นใต้สะพานเฮ้ยไม่ใช่สะพานสิ สะพานนี่แหละสะพานข้ามทางรถไฟฮะ จุดนั้นก็ตำรวจก็ตั้งบ่อยฮะ ตั้งจนผมรู้หมดแล้วว่าตั้งตรงไหนอะ แต่อย่างว่ารถผมเดิมๆไม่ต้องกลัวหรอก กะดึกก็แบบนี้ก็จะตรวจพวกฉี่พวกแอลกอฮอล์ครับตรวจยาตรวจอาวุธ เปิดไฟเลี้ยวนิดหนึ่งอะ จะถึงคิวเราแล้ว โอ้โหเปิดไฟเลี้ยวทีดูที่ป้ายทุกคนป้ายพานทองพนัสนิคม เนี่ยไฟเลี้ยวฟอร์ซ่านี่มัน สว่างมากนะ เปิดทีนี่โอ้โห สว่างทั้งสี่แยกอะ <laughs> อะไรจะขนาดนั้น โอเคเขียวแล้ว ฝนตอนนี้ก็ น่าจะ ไม่มีแล้วเอาชิวลงดีกว่า โอเค โอ้หาที่เปิดหาที่ปิดไฟเลี้ยวไม่เจอ <laughs> โอ้ยตายแล้ว มีแต่คันแรงครับคันแรง ลมเข้าเขาลมเข้า เมื่อกี้ฝ้ามันขึ้นไงผมก็เลยเปิดให้ลมมันเข้ามาฮะ แหมฝนนี่ตกเหมือนตกแกล้งเราเลยนะ พอใกล้จะถึงบ้านนี่เอาละ นะหยุดตกละ <laughs> <laughs> มันแกล้งเราจริงครับฝนเนี่ย กะเช้าก็เหมือนกัน กะดึกก็ตกอีก อะไรจะขนาดนั้นคุณเทวดา ชอบแกล้งเราเนี่ย เที่ยงคืน52 นาทีฮะผมก็ใกล้จะถึงบ้านผมแล้ว บรรยากาศวันนี้ก็วังเวงเหมือนเดิมฮะ ต้องดูน้องหมาก่อนฮะน้องหมาวันนี้เห่าไหม สถานการณ์ปกตินะวันนี้โอเค ถ้าน้องหมาเห่าเนี่ยเราต้องระวังนะทุกคน วันนี้น้องหมาไม่เห่าฮะสบายใจ ปลอดภัยฮะปลอดภัยวันนี้ เข้าซอยหมู่บ้านผมก็ไฟก็เยอะไฟสว่างมากไฟเยอะ แต่ก็ยังว่าแหละมันก็ไว้ใจไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวแต่ อ่ะโอเคครับทุกคนใกล้จะถึงบ้านผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ